มาถึงเบรกที่3ค่ะขอหัวเราะนิดนึง <laughs> นั่งนับอายุกันนิ้วแทบจะไม่พออยู่แล้วเนี่ย
เพราะว่าหนังใหม่เอ้ยหลังใหม่เนี่ยมันถ้าพูดถึงหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเก่ามาก
หนังเก่า ใช่เป็นหนังเก่ามากคือป้อมไม่เคยดูเลย
แต่ดังมากดังมากในสมัยนั้นต้องบอกนิดนึงนะว่าดังมากแล้วเพลงของเขาเนี่ยดังด้วย
พอพี่ต้นเลือกว่าสัปดาห์นี้ขอภาพยนตร์เรื่องนี้คือเลือกไว้จริงๆเลือกไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่มีการ์ตูนเราก็เลยขอแทรกการ์ตูน
ใช่ อ่าฮะ
ก็เลยเปิ้ลก็เลยมีเวลาไปทำการบ้านไปหาข้อมูลนิดนึงพอไปเปิดดูเขาบอกว่าฮิตมากในสมัยนั้น
ฮิตมากๆแม้กระทั่งเพลงนะฮะเพลงของเขานี่แบบว่าเพราะแล้วก็เป็นทุกวันนี้พอเปิดปุ๊บกลิ่นอายของหนังเรื่องนี้จะเข้ามาซึมในหัวคุณฉากที่เขาปั้น
คือ
เครื่องปั้นดินเผาด้วยกันแล้วมีโอบกอดด้านหลังนี่คือเป็นฉากคลาสสิกจนถึงทุกวันนี้
คือหนังหลายๆเรื่องคือยืมมาจากพล็อตเรื่องของเรื่องนี้
ใช่ถ้าพูดถึงหนังไทยเนี่ยฉากขูดมะพร้าวต้องนึกถึงใคร
อะมันมี
ต้องนึกมะมีแล้วยืนกลางแขนบนเรือนึกถึงเรื่องอะไร
อ๋อ ไททานิก
ถูกต้องเห็นไหมนี่ก็คือแบบว่าอมตะกับท่าปั้นเครื่องดินเผาที่ผู้หญิงนั่งอยู่หน้าผู้ชายข้างหลังโอบก่อนแล้วปั้นหม้อปั้นไหด้วยกัน
อ๋อ เอามา ชอบฉากนี้ใช่ไหมสรุป
มันเป็นฉากไคลแม็กซ์ที่แบบว่าทุกคนต้องจำรวมทั้งเพลงด้วย
คือจะบอกว่าตอนเห็นชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้คิดในใจพี่ต้นมาอีกแล้วเอาหนังสยองขวัญมาอีกแล้ว
นะ ว่าแล้วเชียร์
อ๋อ
ชื่อสั้นๆเลยอ่ะ
Ghost
ผี
อ๋อแต่ว่าพอแปลเป็นชื่อภาพยนตร์ในเวอร์ชันภาษาไทยคือ
วิญญาณความรักความรู้สึกนั่นเองนะครับ
วิญญาณความรัก มาซะซึ้งเลยเป็นโรแมนติกดราม่าเน้นดราม่า สักครึ่งเรื่อง
เป็นเหมือนความรักผมพูดถึงหนังเรื่องนี้ผมจะนึกถึง หนังไทยเรื่องหนึ่งที่มีพล็อตเรื่องคล้ายๆกันที่มีทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งแล้วก็นิ้งกุลสตรีแสดงด้วยกัน
พูดพิศวาส
ไม่ใช่
ใช่
เป็นหนังของ RS Film
ก็พูดพิศวาส
เหรอ
ที่นางเอกตาย
พูดพิศวาสเป็นละคร
อ๋อเหรอละครไอเอทำ
เออใช่อ่ะเอาก็ได้อ่ะ
<laughs> จบไหมจบ
โอเคโอเคโอเคใครดูไป
เป็นเรื่องราวความรักของคนแล้วก็คนที่ดันไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งคือเป็นเรื่องราวความรักของคู่รัก
ของคู่รักนั่นก็คือเดมี่มัวร์นะครับอุ้ยสวยสมัยนั้นอ่ะ
สมัยนี้ก็สวย
แก่แล้วสมัยนั้นเนี่ยคือไปดูหน้าเดมี่มัวร์ตอนเป็นสาวสะพรั่งเลยนะแล้วก็พระเอกของเราเนี่ยก็คือแพทริกสเวซี่ทุกวันนี้ก็ยังมีผลงานให้ดูอยู่ยังหล่อ ยังหนุ่ม <laughs> ดีกว่า
ใช่สองคนนี้เป็นคู่รักแล้วใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์แบบมาก
ใช่
หวานซึ้งมากคือเขาจะใช้ชีวิตแบบ แทบจะขาดกันไม่ได้
ใช่แล้วนะครับ
แต่แล้ววันหนึ่งพระเอกของเราก็คือถูกรถชนตายต่อหน้าต่อตา
ถูกชนหรือถูกยิง
ถูกชนหรือถูกยิงถูกต่อหน้าต่อตาฝ่ายหญิง
เออถูกยิง ใช่ถูกตังอีกแล้วก็ด้วยความผูกพันเนี่ยพระเอกก็ยังวนเวียนอยู่โดยอย่างหนึ่งเนี่ยเขาต้องไปหาร่างทรง ร่างทรงคนนี้เนี่ยชื่อว่าโอดาแต่ถ้าในปัจจุบันทุกคนจะรู้จักเธอใน เจ้าแม่ทอล์กโชว์ที่ทำได้สูงสุดในฮอลลีวูดนั่นก็คือโอปราห์วินฟรี
อืม
เออใช่ไหมไม่ใช่ดิวูดดี้โกเบิร์ก
ไม่ใช่ ใช่
วูดดี้โกเบิร์กนี่คือเป็นดาราตลกแต่ผมเข้าใจว่าเขาหน้าคล้ายกันจริงๆนะ
หน้าคล้ายกันแล้วหลายๆคนอาจจะจำสับสนแต่เธอเนี่ยคือเป็นร่างทรงคือจริงๆอ่ะเธอเป็นนักต้มตุ๋น
อ่า อือหือ
ในแนวว่าฉันสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้นะแต่แล้ววันดีคืนดีก็มาเจอกับพระเอกพยายามที่จะสื่อสารและพยายามให้เธอเนี่ยสื่อสารกับ
นางเอกของเรา
นางเอก
มานะฮะ
เพื่อเขาจะคอยปกป้องนางเอก
ใช่นะครับเรื่องราวความผูกพันของวิญญาณของแฟนต้องดูแลแฟนผู้หญิงแล้วก็อีกหนึ่งร่างทรงใช่นะฮะ
ที่ไม่ยอมไปไหน สมหวังไหมคะตอนท้าย
ไม่ครับพระเอกก็จะมาลายหายไป
หลังจากทำหน้าปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่แล้วนะฮะเอ้ามันยังมีให้ดูกันใน YouTube นะเรื่องนี้อมตะจริงๆแต่ต้องบอกอีกนึงนะฮะว่าถูกเสนอ ชื่อชิงรางวัล5รางวัลออสการ์นะครับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสมทบหญิงอย่าง
ใช่
วูปี้โกเบิร์กนี่ครับบทดั้งเดิมตัดต่อดนตรีประกอบด้วยนะฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ได้รับรางวัล2รางวัลชนะด้วยนะคะจาก
ครับ
ที่เข้าชิง5รางวัลก็คือสมทบหญิงแล้วก็บทดั้งเดิม
ใช่นะฮะเปิดตัวอันดับ2ด้วยรายได้ในสมัยนั้นเมื่อตอนผมอายุ 12-13 ปีตอนที่หนังเรื่องนี้ฉายนะ12 ล้านเหรียญจาก 1,100 โรงฉาย
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะพออันดับสัปดาห์ที่2เนี่ยขึ้นอันดับ1แล้วก็เป็นอันดับ1ต่อเนื่องมาตลอด4สัปดาห์ด้วยกันคือหนังภาพยนตร์บางเรื่องเนี่ยเข้าฉาย2อาทิตย์ก็จะลาลงไปแล้วแต่เรื่องนี้ฮิตมากคืออยู่ในอเมริกาเนี่ย4สัปดาห์ด้วยกันที่เป็นอันดับ1นะคะแล้วก็ครองแชมป์ตลอดรายได้รวมเนี่ยเฉพาะประเทศไทยก่อนนะ24ล้านในสมัยนั้น
ใช่ สมัยนั้นเมื่อย้อนกลับไปกี่ปีเนี่ย20 กว่าปีเกือบ30 ปีอย่าง20
พี่รับอายุพี่ให้ยืมนิ้ว
20 กว่าปี
อ๋อ
ตอนนั้นผมอายุ11 12ภาพยนตร์นี้ที่ออกฉาย
ใช่ค่ะรายได้รวมทั่วโลกนะอยู่ที่500ล้านเหรียญสหรัฐ
นะถือว่าเยอะนะฮะสมัยนั้นนะครับเมื่อย้อนไปนะตอนนี้
เยอะนะสมัยนี้ตอนเอามาคูณกันนะตอนนี้ก็ประมาณ 1,500 ล้านบาททั้งๆที่ทุนสร้างอยู่แค่ประมาณ60ล้าน
60 ล้านเหรียญ
ล้านบาท
60 ล้านบาทอุ้ยน้อย ทุนสร้าง
ทุนสร้างประมาณ60 ล้าน
60 ล้านก็คือทุนสร้างประมาณ22 ล้านในสมัยนั้นนะ
เราตีเป็นเงินไทยไง
นะฮะโอ้สุดยอดจริงๆเพราะว่าสมัยนั้นนี่ค่าเงินมันยัง
25 บาท
25 บาทเองทุกวันนี้มัน34 บาท
ไปดูดีกว่าว่าความประทับใจที่พี่ต้นประทับใจเนี่ยจะส่งต่อถึงท่านผู้ชมเนี่ยแล้วอยากใครอยากกลับไปดูหนังเก่าเรื่องนี้บ้างกับเรื่อง Ghost
ครับวิญญาณความรักความรู้สึกครับ
What's the matter?
Seems like whenever anything good in my life happens, I'm just afraid I'm going to lose it.
I really love you.
What do you want?
Somebody! Somebody! Somebody help us!
What's happening?
It's like I think about you every minute. It's like I can still feel you.
The problem with you is you still think you're real. It's all up here now. You want to move something, you got to move it with your mind.
Molly, why can't you hear me?
Who is that?
You can hear me? Can you hear me? Sam Wheat. Say my name. Say it.
Leave me alone.
Say my name. Say it. Sam Wheat. Say it.
Hello?
I get a message from Sam.
What?
Sam Wheat? He asked me to call. Once you go to police, he said it was a setup. He was murdered.
She said Sam knew who killed him.
Are you out of your mind? I mean, what are you going to tell the police?
She knew things, private things.
I know about the green underwear that you wrote your name on.
Now, this psychic woman's got a record that goes back a long way.
Don't you see I'm not a fake?
I don't know what's real anymore.
Don't open it. Don't open the damn door. He's a murderer.
Why are you doing this to me? Do you hear me? Why are you doing this to me? Sam's dead.
Tell her I love her.
He says he loves you.
Sam would never say that.
You gotta take all your anger, all your love, all your hate, and then let it explode.
Molly? Molly, you in danger, girl.
มาถึงไทยแลนด์บ็อกซ์ออฟฟิศกันดีกว่าค่ะ
รายงานนะฮะในส่วนของชาร์ตนะฮะในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่3ถึง6เมษายน อันดับ 5 Rio 2 นั่นเองนะฮะตอนนี้แค่เปิดตัวสัปดาห์แรกก็แค่ 750,000
ถูกต้องค่ะ
ครับ
750,000 เท่านั้นนะคะ ด้วยความที่ว่ามีหนังเข้าฉายหลายเรื่อง แล้วก็หนังเก่าก็ยังอยู่
ใช่หนังดังๆก็ยัดเยียดเข้ามาอีก เพราะว่าตอนนี้อันดับหนึ่งในบอทแลนด์ออฟฟิศเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ แต่มาถึงอันดับ 2 กันอันดับที่
4ครับ
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเป็นหนังแนวแนวแอนิเมชันเหมือนกันแต่ว่าแซงกันขึ้นมาได้
เป็นหนังเก่าที่มาสร้างซ้ำซาก เราพูดอย่างนี้ดีกว่าหลายรอบต่อหลายรอบละ
แต่เป็นการเล่าเรื่องแบบใหม่
แบบใหม่นะครับ
แต่ครั้งนี้มาแบบพิเศษคือเป็นแบบ 3D
ใช่นั่นคือทาซานครับ
ค่ะกับรายได้อยู่ที่1 ล้านกับอีก9 แสนบาท
ใช่นะฮะสัปดาห์เดียวเหมือนกันเท่ากับริโอนะฮะมาถึงอีกเรื่องนึงนั่นคือ Divergent ครับ นะฮะ
อยู่นานเนาะ
อยู่นานเพราะว่าเขาอยากแบ่งคนให้เป็นแบบ5ประเภทก็ต้องอยู่นานมาดูใครอยู่ประเภทไหนก็ไปดู
คือ มีสองกระแสกระแสหนึ่งคือแบบว่าดูแล้วไม่สนุกเลยหนังสือสนุกกว่ากับอีกประเภทหนึ่งคือแบบสนุกมากอยากกลับไปดูอีกอยากดูภาคสองเร็ว
สัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะทำไปอยู่ที่2,700,000นะครับแต่รวมแล้วทั้งหมดก็51ล้านอีก800,000 บาท
ๆไม่น้อยค่ะเพียบมาก
เพียบเลยไม่น้อย ครับ
และ ตกลงมาแล้วนะลำดับที่2เนี่ยตกจากอันดับหนึ่งแต่รายได้รวมเนี่ยถือว่าสูงสุดในชาร์ตในสัปดาห์นี้
ใช่ครับพออยู่มาหลายสัปดาห์นั่นคือคิดถึงวิทยาครับ
ค่ะกับรายได้สัปดาห์ที่ผ่านมา9ล้านบาทรวมแล้วอยู่ที่86ล้านบาทแล้ว
โอ้โห อีกนิดนึงช่วยกันฮะให้มันครบ100 ล้านดีกว่า
ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์
ยังไม่ถูกถอดจากโปรแกรมเพราะว่ากระแสยังดีนะครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้หยุดยาวไปอุดหนุนหนังไทยกัน
แต่ที่มาแรงเพราะว่าเพิ่งเข้าฉายไปได้ครบ1สัปดาห์แล้ว
แต่เป็นสัปดาห์ที่ทะลุมาก
สุดๆเลยนะฮะกับผู้ชายที่มีโล่เป็นกำบัง
แล้วมี
โอ้
รูปดาวอยู่ตรงกลางโลก
ใช่แล้วหุ่น perfect สุด
กับปริศนาของพวกอเวนเจอร์
ๆใช่แล้วนะครับนั่นก็คือกัปตันอเมริกานะครับในภาคนี้ชื่อว่า
The Winter Soldier
รายได้แค่สัปดาห์แรกพุ่งกระฉูดจริง
71ล้านบาท
ๆสุดๆอ่ะเกือบ100 ล้าน
เกือบ100 ล้าน
เฮ้ยสัปดาห์เดียวอ่ะ
คือเป็นหนังที่ไม่ ในเขาเรียกว่าในโลกโซเชียลเนี่ยไม่ได้ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งคือให้ Divergent อันดับหนึ่ง
ใช่
แต่หนังเรื่องนี้ไม่ได้อันดับหนึ่งแต่ว่าคนไปรอดูเนี่ยแล้วดูแล้วเนี่ย71ล้านในสัปดาห์เดียว
ในเมืองไทยเรานะฮะแค่2จังหวัดเชียงใหม่กับกรุงเทพเท่านั้นนะฮะคุณคิดดูว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยผมว่าฟาดไป150 ล้านเลยดีกว่าไหม เอาไปเลย
เอาให้มันถึงให้ไปเลยแล้วก็ด้วยความที่ว่าตัวหนังสนุกหลายๆคนไปดูแล้วอยากดูต่อและที่สำคัญคือเป็นภาคต่อมาจากหลายๆมาจากกัปตันอเมริกาภาคหนึ่งแหละแต่มันก็จะมีนักแสดงจากหลายๆเรื่องของมาเวล มาร่วมอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ นะฮะ
ขอนิดนึงได้ไหมใครไปดู ภาพยนตร์เรื่องนี้ไปอาจจะไปดูแล้วก็ช่างแต่คนที่มันไม่ไปดูใครไปดูขอแนะนำว่าดูให้จบจนถึง end credit จบ
ใช่ดูตรงแต่รายชื่อนักแสดงนะให้มันจบมันจะมี end credit ที่บอกให้คุณดูต่อว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในภาคต่อไป
ใช่หรือว่านักแสดงหลายๆคนคือเราจะเห็นผู้ร้ายไม่ตาย เราอยากรู้ว่าผู้ร้ายจะไปรวมกันทำอะไรมันจะมีอะไรที่
ใช่
เล็กๆน้อยๆทิ้งท้ายให้เราได้ดูประมาณ1 นาที
ใช่แล้วนะครับคือพยายามนั่งแช่ไว้ก่อนนะฮะ
ไม่งั้นจะพลาดเหมือนเปิ้ลคือเสียดายไงเลยอยากมาบอกใครที่จะไปดู
อันนี้ยังไม่ไปดู แต่พอเปิ้ลบอกปุ๊บจะไม่ยอมหยุดที่จะนั่งอยู่ต่อยาวๆถึงได้ชื่อนักแสดงขึ้นเนี้ยนะฮะในเมเจอร์ซินิเพล็กซ์เนี่ยเขาให้ดูเครดิต
จนจบไม่มีทางแบบตัดขึ้นมาว่าอย่าอะไรนะ
จนจบเลย คือตัดปุ๊บให้คุณออกจากโรงเปิดไฟได้เลยอะไรเงี้ยนะ
ไม่มี อาจจะมีเปิดไฟช่วงหนึ่งแต่ว่าไม่ไล่แน่นอนจะไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูต่อให้จบมี
อ่า
end credit 2ช่วงช่วงแรกคือนักแสดงจบจะมีนิดนึงแล้วก็หลังนักแสดงจบก็จะเป็นรายชื่อทีมงานใช่ไหมคะยาวๆจอดำที่ว่าพื้เกือบ10 นาทีแล้วก็ยังมีต่ออีกนิดนึง
โอ้โหนั่งยาวกันนิดนึง
รู้นะแต่ว่าไม่ได้ดูเสียดายมาก
นะฮะเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ดูจะดูเองเครดิตให้มันครบเลย
อ๋อไปดูมาเผื่อด้วยนะเรามาเล่าให้ฟังด้วย
ต้องซื้อป๊อปคอร์นไว้เผื่อช่วง10 นาทีสุดท้ายนะ
ป๊อปคอร์นหมดตั้งแต่โฆษณา
<laughs> จริงๆไปทุกครั้งหมดตลอดเลยยังหนังไม่เล่นเลยหมดละ
โอ้ยนั่นน่ะสิอ่ะเอาอย่างนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วงสุดท้ายแล้วเรามาแจกตัวหนังก่อนดีกว่าแล้วพี่ต้นจะรีบไปดูใช่ไหมกัปตัน
ใช่ใช่
แต่ก่อนจะไปแจกตัวหนังให้ท่านผู้ชมก่อนผู้โชคดี5ท่านทุกๆสัปดาห์
ตอนนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นใหม่ดูหนังซัมเมอร์นี้ลุ้นบินฟรีกับบางกอกแอร์เวย์สครับได้ง่ายๆเลยเพราะว่าการชมภาพยนตร์ทุก2ใช่ไหม
ทุก2ที่นั่งคุณจะได้รับคูปองเพื่อรับโชคต่อ2ต่อต่อที่1คือลุ้นรับคือต่อที่1คือเมื่อคุณได้ซื้อตั๋วเนี่ยคุณจะได้รับคูปองมาแล้วคูปองนั้นน่ะมันจะเป็นคูปองภาพจิ๊กซอว์
ใช่ ครับ เป็นรูปเครื่องบินของบางกอกแอร์เวย์
ใช่คือสะสมให้ครบ ต่อจิ๊กซอว์ให้ครบเป็นรูปเครื่องบิน
เครื่องบิน
ใช่แล้วถ้าเกิดคุณต่อครบเนี่ยให้คุณไปเลือกเส้นทางบินแลกรับเลยนะ
แลกรับว่าจะบินภายในประเทศไปจังหวัดไหนก็ได้
ใช่เพราะว่าบางกอกแอร์เวย์ทุกวันนี้มีหลายๆภาคแล้วแหละคุณจะเลือกจากกรุงเทพไปภูเก็ต
ไปเชียงใหม่
กรุงเทพไปเชียงใหม่คือ
อะไรเงี้ย
เที่ยวสายการบินที่บางกอกแอร์เวย์บินเนี่ยคุณสามารถเลือกสายการบินเส้นไหนก็ได้จะแพงจะถูกยังไงก็ได้
ใช่ ฟรี
ฟรีนี่คือต่อที่1ต่อที่2ค่ะลุ้นรับ คือเขียนชื่อที่อยู่แล้วก็ส่งไป
นามสกุล ครับ
ลุ้นตั๋วไปเที่ยว
แพ็กเกจ มันดีฟ
ฟรีฟรี3 วัน 2 คืน
3 วัน 2 คืน
จำนวน2รางวัล
ใช่นะครับแต่คำถามเราจะขึ้นอยู่ตรงนี้เองนะครับว่าการแจกตั๋วของเขาเนี่ยนะฮะแจกยังไงครับเปิ้ลบอกเลย
คือทุกๆการซื้อบัตรชมภาพยนตร์2ที่นั่งไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตาม
ใช่ครับ
Facebook ออนไลน์แอปพลิเคชันในมือถือหรือว่าเคาน์เตอร์หรือว่าซื้อได้
หรือไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์ นะ
mCash ไม่ว่าใดๆก็ตามทุกๆ2ที่นั่งคุณจะได้รับคูปองชิงรางวัลกี่ใบ
ครับ แค่นี้เองนะฮะกี่ใบ
เราพูดไล่มาซะยืดยาวเนี่ยเราจะถามแค่นี้แหละว่ากี่ใบรางวัลที่คุณจะได้
พิมพ์ MJ นะครับ
คือ
MJ1 ผมให้เลย1ใบครับ
หรือว่า MJ2 ค่ะ2ใบเราซื้อ 2คนก็ควรจะได้ 2ใบ
คิดดู ซื้อ2 คนต้องควรจะได้2ใบหรือได้แค่1ใบเพื่อเขียนส่งหรือได้จิ๊กดือใบในจิ๊กซอว์หนึ่งเพื่อมาต่อเป็นรูปเครื่องบินอันนี้
น่าคิดน่าคิดน่าลุ้น 1ใบหรือว่า2ใบนะคะใครทราบคำตอ่บพิมพ์
น่าคิดนะครับ ใช
MJ ตามด้วยคำตอบ1หรือว่า2ใบนะคะแล้วส่งมาที่ 0804217993 ค่ะพร้อมชื่อและนามสกุลด้วยจะได้ติดต่อกลับไปถูกท่าน
ซึ่งโปรโมชั่นนี้หมดเขตสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับนั่นคือเดือนหน้านั่นเอง31พฤษภาคมนะมีเวลา
คุณมีเวลาซื้อตั๋วคือสัปดาห์นี้ไปซื้อ2ที่นั่งหรือไปกับเพื่อนหลายๆคนก็ได้แล้วก็ไปเอาตั๋วมาแล้วก็มาต่อต่อครบก็ไปแลกตั๋วในประเทศก่อนแล้วค่อยเขียนชื่อส่ง
ครับไม่งั้นคุณก็ได้ตั๋วแล้วไปขายต่อได้เงินครับ
เผื่อบางคนอยากได้ใช่ไหมอยากได้จิ๊กซอว์ให้ครบ
จริง เราก็ขายตั๋วในราคาถูกแล้วก็ได้ตังค์ฟรี
แต่วิธีนั้นมันยากค่ะส่งคำตอบมาหาเราแล้วคุณจะได้ตั๋วไปชมภาพยนตร์ฟรีๆดีกว่า
2ใบนะครับ5ท่านก็10ใบแล้วที่เราจะประกาศผลท้ายรายการทุกสัปดาห์ครับ
ใช่ค่ะและสามารถเลือกชมภาพยนตร์ได้ทุกเรื่องที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาบิ๊กซี101ค่ะ
ครับสัปดาห์นี้หมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับหลังจากสนุกกับสงกรานต์เรียบร้อยเตรียมลุยงานให้เต็มที่ครับ
ถูกต้องค่ะพักผ่อนกันมาเต็มที่แล้วก็ไปลุยเลยอย่างที่พี่ต้นว่า
ใช่นะครับเพราะว่าลุยนี่คือผมพอกหน้าพอกตัวนอนแบบโอ้โดนแดดกัดมาเยอะอีกาถามหาเลยอะไรเงี้ย
เสียงอย่ายิ้มนะเดี๋ยวเห็นแต่ฟัน
ใช่นะ แหม
ไปดีกว่า
ลาคนเดียวเลยไหม
ไปพักผ่อน วันนี้พี่ต้นไปแล้วแล้วก็เปิ้ลไปแล้วแล้วพี่ต้นจะรีบไปดูหนังไปแล้วค่ะ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้านะ Movie Room ยังไม่ไปไหน
ยังไม่ไปไหนครับไปดูกัปตันอเมริกาอย่าลืมออกจากโรงก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมหนึ่งที่นั่งครับไปละ
I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 빨리 빨리 와서 난리네. 알랑가 몰라 난리 난리 나서 빨리 해. 있잖아 말이야.